จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 บีบีกันลูกโม่กระบอกนี้เป็นงานของแอเรียสนะครับรหัสรุ่น AAP 02 ลูกค้าที่ภูเก็ตเป็นคนสั่งซื้อนะครับ ตัวปืนราคาเท่าไหร่ครับ 6,900 บาทนะครับ นี่นะลูกค้าก็สั่งแก๊สหลอดเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ผมทำคลิปรีวิวลงอยู่นะ เป็นปืนบีบีกันที่ทำแบบปืนจริงสมิท686 นะฮะ อ่ะ ก่อนส่งร้านต้องยิงทดสอบนะครับ ตัวนี้ ราคาสูงนะครับ วิธีเล่นก็ ฉีดซิลิโคนสักหน่อยนะครับ ตัวนี้จะมีหกเหลี่ยม สำหรับ ไขแก๊สนะครับ นะ เอานิ้วโป้งกด หลอดแก๊สไว้ด้วยนะครับ เวลาบิดหมุนนะฮะ นะจะฟิต เช็คนะแสดงว่าแก๊สเข้า ก็เล่นได้เลยครับ หกเหลี่ยมก็ใส่คืน บางทีถ้าหกเหลี่ยมมันสั้นเกินไปแรงบิดเราไม่ถึงใช้หกเหลี่ยม ตัวใหญ่ก็ได้นะครับ บิดขันเข้านะครับนี่ ตัวปลอกเขาก็ จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ปึ๊บเอาตัวปลอกนี้มาจิ้ม จิ้มปุ๊บนี่กระสุนก็จะติดอยู่นี่นะครับ จะไปไวหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิป ช็อตมันลงได้ไม่ยาวเนาะวิธีเล่นคร่าวๆก็ เปิดโม่เหมือนลูกโม่สมิธเลยครับ โม่ก็ ระบบโม่ก็หมุนหมุนซ้ายนะครับ เหมือนปืนจริงเลยนะฮะ เวลาทดสอบให้ลูกค้าเสร็จแล้วผมก็จะเคลียร์แก๊สออกนะ เพราะว่าถ้าส่งไปโดยที่มีแก๊สหลอดอยู่ในนี้ก็ อันตรายเนาะ ยิงทดสอบครับ หมดแล้ว ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับ ที่ร้านมี บีบีกันลูกโม่อยู่หลายรุ่นนะครับ แล้วก็ออโต้ก็มีครับ ไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยครับ